ตำนานเรื่องเล่าไทย เสือสมิง เสือสมิงคือเสือที่ดุร้ายและชอบกินมนุษย์เป็นอาหาร ทำให้ความน่ากลัวของศาสตร์ลี้ลับนี้กลายเป็นตำนานที่บอกเล่ากันมาหลายยุคหลายสมัย เมื่อเสือสมิงกินมนุษย์เข้าไปมากมาย วิญญาณของศพที่ตายไปนั้นก็สิงสู่อยู่ในกายของเสือ จนทำให้เสือตัวนั้นเพิ่มความน่ากลัวและสามารถแปลงร่างกลายเป็นใครต่อใครก็ได้ตามที่ใจปรารถนา เพื่อพลางกายตนเองและเที่ยวล่อลวงเหยื่อคนอื่นให้มาหลงกลตนอีกครั้ง จนในที่สุด ก็จะถูกจับกินเป็นอาหาร หากจำนวนศพหรือวิญญาณในกายเสือมีมากขึ้นเท่าไร เสือตัวนั้นก็จะยิ่งทวีฤทธิ์มีอำนาจมากขึ้นเป็นทวีคูณ ที่มาของเสือสมิง มีความเป็นมาที่ซับซ้อนไม่ใช่แค่เสือตัวไหนที่กินมนุษย์เข้าไปแล้วจะสามารถกลายเป็นเสือสมิงได้เพียงแค่นั้น แต่ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถกลายร่างเป็นเสือสมิงได้เช่นกัน วิธีดังกล่าวก็คือ จะต้องร่ำเรียนวิชาเสือที่สามารถเรียกวิญญาณให้เสือร้ายเข้ามาสิงภายในกายตนได้ นอกจากนี้ ยังต้องร่ำเรียนอาคมในทางเดรัจฉานวิชาด้วย เมื่อสะสมนานวันเข้า ทุกๆอย่างที่ป้อนเข้าไปทั้งวิชาเรียกเสือและอาคม ก็จะเกิดการรวมตัวเข้าด้วยกันและทำให้คนผู้นั้นกลายเป็นเสือสมิงในที่สุด ร่างของเสือสมิงจะสมบูรณ์เมื่อเสือตนนี้กินคนเข้าไป กล่าวถึงเรื่องเล่าที่เป็นที่กล่าวขานกันมาอย่างมากเมื่อประมาณ30กว่าปีที่แล้ว สิ่งโด่งดังมากถึงขั้นลงข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์รายใหญ่ของประเทศ เรื่องเล่านี้กล่าวกันว่าที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในภาคเหนือมีชาวบ้านหลายคนได้รับความเดือดร้อนจากการที่เสือตัวใหญ่ลอบเข้าไปเข่นฆ่าทำร้ายร่างกายของคนในหมู่บ้าน ชาวบ้านพากันหวาดกลัวเสือตัวนี้เป็นอย่างมาก จึงไปขอร้องทหารหน่วยตชด.มาคอยคุ้มครองดูแลความปลอดภัยให้แก่ชาวบ้านในหมู่บ้าน หลังจากนั้น หน่วยทหารตชด.ก็ได้ส่งกำลังทหารเข้ามาตามล่าเสือและคอยคุ้มครองชาวบ้าน ตกดึกคืนหนึ่ง ขณะที่ฝ่ายตชด.กำลังแบ่งกำลังเพื่อเดินตรวจตราและส่วนที่เหลือก็เข้าพักนอน บนศาลา ขณะนั้นเองศาลาที่หน่วยตชด.อาศัยหลับนอนอยู่ก็เกิดสั่นไหว ทำให้ทหารที่นอนอยู่รีบตื่นเพื่อลุกขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อตื่นขึ้นมาก็เห็นเสือโคร่งตัวใหญ่4 ตัว ยืนพิงอยู่ที่โคนเสาของศาลา ทหารทั้งหมดตัดสินใจยิงปืนใส่เสือโคร่งใหญ่ตัวนั้นไปหลายนัด จนทำให้เสือโคร่งบาดเจ็บและวิ่งหนีหายไปในความมืด เช้าวันรุ่งขึ้น หน่วยทหารพยายามแกะรอย ตามทางเดินและรอยเลือดของเสือตัวนั้นไปจนในที่สุดก็ติดตามมาจนรอยเลือดสิ้นสุดที่หลุมเนินดินแห่งหนึ่ง ที่บริเวณรอบข้างไม่ปรากฏกายของเสือตัวนั้นเลย ทหารเหล่านั้นจึงตัดสินใจค้นหาคำตอบโดยการขุดหลุมเปิดเนินดินนั้น หลังจากที่เหล่าทหารขุดหลุมไปสักพักจนลึกพอประมาณก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็นเบื้องหน้าซึ่งปรากฏเป็นศพของชายผู้หนึ่ง ที่ท่อนบนเป็นมนุษย์แต่ท่อนล่างเป็นสภาพของเสือลายพาดกลอนซึ่งดูคล้ายๆว่า เป็นการกลายร่างกลับจากเสือเป็นคนที่ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์นั่นเอง เมื่อสอบถามถึงที่มาและหลักฐานของศพชายผู้นี้ก็ได้เรื่องราวว่าชายผู้นี้เป็นคนในหมู่บ้านแถวนั้น ซึ่งเสียชีวิตลงเพราะผิดผี แต่ชาวบ้านก็ยังสงสัยถึงประเด็นการผิดผีที่ผู้ชายคนนั้นว่าผู้ชายคนนี้ผิดผีอะไรและอย่างไร ซึ่งอย่างไรก็ตาม หนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้กล่าวถึงคำตอบของคำถามนี้จึงไม่สามารถวิเคราะห์คำตอบที่ถูกต้องได้ ในยุคนั้น ยังมีอีกหนึ่งวิชาที่คล้ายคลึงกันนั่นก็คือ วิชาแปลงร่างเป็นจระเข้ ซึ่งถ้าหากใครสนใจในเหตุการณ์เรื่องนี้ก็สามารถค้นหาข้อมูลจากประวัติและเรื่องราวของหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าจังหวัดอยุธยาได้ ก็จะสามารถมองเห็นความใกล้เคียงของเรื่องราวความเป็นมาและความเป็นไปได้ นอกจากนี้ศาสตร์การแปลงกายนี้ยังมีปรากฏในเรื่อง ขอกสินดิน แต่หากเป็นวิชาแปลงกายเป็นเสือสมิงและวิชาจระเข้โดยเฉพาะนี้ได้จางหายและสาบสูญไปแล้วเนื่องจากวิชาเช่นนี้ให้โทษแก่คนที่ร่ำเรียนมากกว่าที่จะให้คุณประโยชน์ ในปัจจุบันนี้อาจารย์ทั้งหลายหรือผู้ที่เล่าเรียนอาคมมักนิยมปลุกเรียกเสือเพื่อลงในเครื่องรางมากกว่าจะเรียกให้มาสิงอยู่ที่คนในพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเสือสมิงบันทึกไว้เช่นกัน เรื่องราวมีอยู่ว่า ครั้งเมื่อพระองค์เสด็จประพาสต้นที่จันทบุรี พระองค์ทรงโปรดไปเสด็จเยี่ยมความเป็นอยู่ของประชาชนตามหัวเมืองต่างๆในหลายๆจังหวัด ทั้งนี้ก็เพื่อต้องการทราบสารทุกข์สุขดิบของประชาชนอย่างใกล้ชิด ซึ่งเป็นการกระทำที่ดีกว่าการอ่านรายงานจากข้าราชการเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้การที่พระองค์ได้เดินทางไปในที่ต่างๆยิ่งทำให้พระองค์มีพระพลานามัยที่แข็งแรงมากกว่าแต่ก่อนด้วย ในช่วงปีพุทธศักราช 2419 พระองค์ทรงเสด็จทางเรือด้วยพระที่นั่งอัครราชวรเดชพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ ไปตามชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกจังหวัดจันทบุรี ซึ่งขณะนั้น จันทบุรียังมีแต่ป่ามากกว่าจะเจริญเป็นเมืองหรือสวนผลไม้เหมือนในปัจจุบัน ในป่าเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์หลายชนิด ทั้งช้างป่า ม้าป่าและเสือป่า ซึ่งถือว่ามีความชุกชุมเป็นอย่างมากกว่าจังหวัดอื่นๆ หากทางกรุงเทพหรือที่ไหนต้องการเสือ ก็มักจะมาหาเอาจากที่นี่ ด้วยเหตุนี้เองผู้ครองเมืองจันทบุรีจึงต้องเพิ่มหน้าที่จากการดูแลราษฎรอย่างใกล้ชิดมาเป็นรพินไพรวันที่ต้องคอยกำจัดเสือที่เข้ามาทำร้ายราษฎรอีกด้วย จันทบุรีในปีพุทธศักราช 2419 เป็นช่วงที่เสือแสดงความอุกอาจเป็นอย่างมาก พวกมันจะบุกเข้าไปล่าอาหารตามบ้านคนแล้วฆ่าไปกินอย่างร้ายกาจ เสือที่เข้ามาจับคนในบ้านจะเป็นเสือแก่ที่ขาดความรวดเร็วว่องไว พอจะวิ่งไล่จับสัตว์อื่นทัน จึงจำเป็นต้องเข้ามาจับคนกินแทน พฤติกรรมการล่ามนุษย์นี้ทำเอาชาวบ้านตกใจเสียขวัญและระส่ำระสายกันไปทั่ว จนไม่เป็นอันกินอันนอน พระยาจันทบุรีเห็นว่าเสือร้ายชักจะเข้ามาวุ่นวายก่อกวนกับคนมากไปแล้ว ท่านจึงตัดสินใจเผด็จศึกขั้นเด็ดขาดโดยการจัดหาพรานป่าฝีมือดีหลายคน มาช่วยกันออกไปล่าเสือด้วยปืนและจันดัก พรานป่าต่างล่าเสือกันอย่างเอาจริงเอาจังและเด็ดขาด ทำให้เสือล้มตายไปเป็นจำนวนมาก เสือที่เหลือก็เกิดความขลาดกลัวหนีเตลิดเข้าป่าลึก เมื่อเสือหมดไปชาวบ้านก็หายจากอาการอกสั่นขวัญหาย และสามารถกลับมาทำอาชีพอย่างสงบสุขได้ดังเดิมอีกครั้ง แต่ปัญหาเรื่องเสือก่อกวนเพิ่งสงบลงยังไม่ทันไร ก็มีข่าวเรื่องเสือสมิงมาทำให้ชาวบ้านเกิดอาการอกสั่นขวัญเสียกันอีกครั้งใหม่ ประจวบเหมาะกับช่วงนั้นเป็นเวลาที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสที่บริเวณนั้นพอดี พระองค์ได้ทรงบันทึกเรื่องราวตามพระราชนิพนธ์ไว้ว่า ราษฎรชาวเมืองเชื่อถือ กลัวเสือสมิงกันมาก เล่ากันว่าที่เมืองเขมรมีอาจารย์ทำน้ำมันเสือสมิงได้ ศิษย์ได้ลักน้ำมันนั้นทาตัวเข้า จนกลายเป็นเสือสมิงไปถึง3 คน พลัดเข้ามาในแขวงเมืองจันทบุรีตัวหนึ่งเป็นเสือที่ดุร้ายเที่ยวขบกัดคนตายที่พริ้ว2 คนที่ปากจัน1 คน ที่ป่าสีเซน2 คนรวม5 คน อาจารย์เที่ยวตามได้บอกชาวบ้านว่าศิษย์3 คนลักน้ำมันเสือสมิงมาทาตัวจนกลายเป็นเสือไปทั้ง3 คนพ่อแม่ของศิษย์ทั้ง3 คนจะเอาตัวลูกกลับจึงมาเที่ยวตามหาแล้วสั่งไว้ว่าใครพบปะเสือนี้แล้วให้เอาไม้คานตี หรือมิฉะนั้นให้เอากะลาครอบรอยเท้าเสือ ก็จะกลับกลายเป็นคนได้ แต่วิธีจะแก้นี้ทำได้ก็แต่เมื่อเสือนั้นยังไม่ทันจะได้กินคน รังควานทับเสียแล้ว ถึงจะทำวิธีที่บอกก็ไม่อาจจะกลับเป็นคนได้ หลังจากอ่านไปแล้วก็ไม่อาจจะวางใจได้ว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เหตุเพราะอาจารย์ที่ว่านี้เหตุใดจึงคิดจะทาน้ำมันที่ตัวคนเพื่อกลายให้เป็นเสือขึ้นมา เขาทำไปเพื่อประโยชน์อะไร เรื่องราวยังคงเป็นที่สงสัยว่าเหตุใดเสือลูกศิษย์จึงต้องวิ่งข้ามชายแดนมาไกลเท่านี้ ทำไมจึงไม่อยู่ที่เขมรเหมือนเดิม อีกอย่างที่ยังเป็นข้อสงสัยกันก็คือเหตุใดเมื่อเสือกินคนไปแล้วจึงไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมได้ คำถามทั้งหมดยังคงไม่มีคำตอบ ทำให้พระเจ้าอยู่หัวไม่ทรงปักใจเชื่อในข่าวลือที่มีคนกล่าวถึงนี้เท่าไหร่นัก อีกทั้งยังทรงบันทึกข้อความต่อไปอีกว่า เหมือนเมื่อครั้งก่อนเรามาสัตหีบครั้งหนึ่ง น้ำจืดในเรือหมด ต้องเกณฑ์ให้ทหารขึ้นไปตักน้ำที่หนองบนบกไกลฝั่งประมาณ3 เส้น พวกชาวบ้านบอกว่าที่นี่มีเสือสมิงมาเที่ยวอยู่พระสงฆ์ผู้เป็นอาจารย์มาติดตามเวลากลางคืนแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่ใต้ต้นตาลริมหนองน้ำนั้นคอยจะแก้ศิษย์ซึ่งให้กลับเป็นคนในเวลานั้นก็ยังอยู่ พวกทหารพากันกลัวกลับมาเล่าจนเรารู้เราอยากจะให้ไปตามตัวลงมาให้เห็นหน้าอาจารย์สักหน่อยหนึ่ง ก็เป็นเวลาดึกเสียแล้ว ครั้นเวลาเช้าก็ไปเสียจากสัตหีบ ท่านครัวอาจารย์นั้นป่านนี้เสือมันจะเอาไปกินเสียแล้วหรืออย่างไรก็ไม่รู้